สวัสดีครับ นี่ช่องบักสันบ้านนานะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ นะครับผมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับ เงินเดือนนะครับ เอาตรงตรงผมนะครับ ผมตอนนี้ผมก็ ทำงานมา สี่ปีนะครับผม ก็ มาเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันที่สามนะครับผมก็นี่ครับสิ้นเดือนนี้ก็จะได้โบนัสนะครับแต่ไม่รู้จะได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับว่าทุกปีจะได้อยู่ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมครับนี่แหละครับคือความโชคดีนะครับ ที่ได้มาตกที่มันดีนะครับผม ทางเงินเดือนตอนนี้ของผมก็อยู่อยู่ แปดพัน นะครับ นะ ตีไป แปดพัน นะครับแปดชั่วโมงนะครับนี่แปดชั่วโมงด้วยวันทำงานวันเสาร์ด้วยนะครับ ทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันนะครับ หกวันหยุดหนึ่งวันนะครับ เขาจะไม่ให้ทำงานเจ็ดวันนะครับ ผิดกฎหมายนะครับผม ก็ได้ แปดพัน นะครับ แปดพัน ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องการอยู่การกินนะครับ เรื่องอาหารเขาก็ตั้งงบไว้ให้ หนึ่งพันห้าร้อย เช็คนะครับผม ก็ ใช้ไปแต่ละเดือนตอนแรกก็ใช้ ไป สี่ห้าร้อย อย่างนี้นะครับพอหลังก็เริ่มประหยัดขึ้นครับก็เหลือเยอะขึ้นนะครับ เงินที่ได้มานะครับ แปดพัน นี่ครับก็โดนหักค่า ห้องค่าน้ำค่าไฟ นะครับแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่า Wi-Fi นะครับค่า Wi-Fi แต่ว่าค่า ซักผ้านะครับนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซักผ้าเองนะครับผม ถึงเวลาก็เอาใส่ถุงไปให้เขาซักให้นะครับผม แต่บางที่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้เท่าไหร่นะครับแต่หักแล้วนะครับของผมนะครับของผมนะครับไม่เกี่ยวกับทางอื่นนะครับผม ก็จะว่า จะว่ากันนะครับ ทางผมนะครับ ได้ แปดพัน นะครับ หักแล้วนะครับเหลือนะครับถ้าประหยัดนะครับ ถ้าไม่ประหยัดก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่พัน หน่อยๆนะครับผม แต่นี่ผมประหยัดได้ครับผมก็จะเหลืออยู่ ห้าพัน กว่าจะ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสามร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย อย่างนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ผม ถ้ามาแบบถูกถูกมาถูกต้องแล้วก็ไม่หนีไปไหนนะครับก็จะได้ สวัสดิการ การรักษานะครับ นะครับแล้วก็โบนัสต่อปีนะครับทำงานครบหนึ่งปีนะครับก็จะได้เงินกินเปล่าเขาเรียกเงินอะไรไม่รู้ครับสองร้อยกว่าเช็คนะครับ แล้วก็สามารถลากลับ ไปพักได้ปีต่อปีนะครับหรือว่าส่วนมากปีนึงเขาจะไม่พักดอกก็สองปีเขาจะพักนะครับนะ พักได้สามารถลาไปพักได้นะครับแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบอกไว้เลยนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับตกตกแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับบางที่เขาก็ แล้วแต่ดวงครับมาประเทศนี้ดวงครับต้องใช้ดวงคักๆนะครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็บอกคนนั้นตกตรงดีตรงไหนตกตรงไม่ดีมันมันเลือกไม่ได้ครับเลือกที่ลงไม่ได้ครับผมถ้าสู้ไม่ไหวก็ต้อง ถอยออกมาอย่างน้อยต้อง ขอก่อนนะครับขอย้ายที่ย้ายทางถ้ามันขอไม่ยากขอเย็น มันก็ <laughs> ต้องทนนะครับผมไม่แนะนำในการหนีนะครับผม <coughs> บางที่เขาก็ได้อยู่ อยู่อะไร แปดพันเก้าพันนะครับผมบางที่เก้าพันสวนนะครับแต่แต่งานมันก็หนักนะครับผมแต่พูดถึงเอาตรงวันที่ผมอยู่ดีกว่าครับตรงอื่นก็มีบ้างนะครับก็ทรหดบ้างนะครับใครเห็นเขาเคยเข้าไป ค้นหาดูครับในแรงงาน แรงงานอิสราเอลใน YouTube นะครับก็จะรู้ว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นแบบไหนนะครับก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วครับ ต้อง จะมาก็คือว่าใจนะครับ <laughs> ใจต้อง ต้องสู้แล้วรู้รู้ตัวแล้วต้องเจอหนักนะครับ ใจนะครับหนึ่งใจแข็งไว้ก่อนใจสู้ใจอดทนนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบการอยู่ บ้านเราตอนนี้แล้ว ก็นี่ดีสุดแล้วครับ หรือว่าเปรียบเทียบในงานนะครับกับกับงานที่เรา มา งานที่เราทำอยู่กับบ้านนะครับ เงินเดือนสามสี่หมื่น ถามว่าเหลือเก็บไหม ไม่เหลือเก็บครับ ใช่ไม่เหลือเก็บงานหนัก ได้สามสี่หมื่นแต่ทำไมเงินไม่เหลือเก็บอยู่บ้านนะครับถ้าคนคิดจะมาตั้งหลักโดยจริงๆนะครับ ถามว่ามันมัน มันไม่แพงนะครับแสนหนึ่งครับบางที่สามแสนสามแสนมากกว่าสามแสนกว่าแต่เขาว่าที่นี่ถือว่าถูกสุดแล้วครับแสน งบแสนนึงนี่คือการเดินทางค่าเช่าค่าห้องตรวจโรคตรวจอะไรแล้วครับ ก็เหลือเหลืออยู่ครับที่กระเป๋าแต่ผมติดกระเป๋ามาห้าร้อยนะครับห้าร้อยเช็คนะครับเชื่อไหมครับ ผมติดกระเป๋ามาห้าร้อยเช็คนะครับ นะครับผม มาถึงก็ยอมยอมใช่ <laughs> เป็นเดือนสองเดือนนะครับ ยอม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 นะครับ แต่มันไม่ยากหรอกครับเพราะของกินของอะไรมันก็มีทุกอย่างแหละครับอยู่นี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่จะมานะครับ ตั้งใจให้แข็งนะครับตั้งใจให้มั่นนะครับ ว่าเรามาเพื่ออะไรนะครับ มาเพื่อ ฐานะ มาทำฐานะให้ทางบ้านเราดีขึ้นนะครับ หรือว่าเรามาเพื่อสนุกสนานนะครับผม ต้องเอาหาจุดที่มัน หรือว่าอยู่บ้านเรามันมันอยู่ไม่ได้ก็ บางคนก็ต้องมีหนี้มีสินกู้มานะครับ มันก็ต้องตั้งใจนะครับผม มาด้วยความมุ่งมั่นนะครับ อย่ามาด้วยความ ไม่มีเป้าหมายนะครับ มาต้องมาเรามานี่เราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราต้องทำอยากได้อะไร อยากสร้างอะไรกับบ้านเรานะครับผม อ่ะขอฝากไว้ด้วยครับ มาแล้วอย่าท้อนะครับ ถ้าท้อแล้วจะไม่มีอะไรได้กลับไปนะครับผม ฝากไว้นะครับผม ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ช่องบักสันบ้านนานะครับผม พิมพ์เข้าไปครับทาง YouTube นะครับ S U N T I นะครับ สันตินะครับนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยบักสันบ้านนาครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากไปกดติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ เพจบักสันบ้านนานะครับ เหมือนกันครับ พิมพ์เหมือนกันครับกับทาง YouTube ครับผม หรือฝากฝากไปกดติดตามนะครับผม ทาง Facebook ครับข้าวหอมลูกพตินาโคราชนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ